ตอนนี้สถานการณ์หน้าอีเกียครับ คือรถโล่งมาก ไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจนะ ตอนนี้เก้าโมงครึ่งหยอกหยอกจริง ๆ ตอนนี้คือเก้าโมงครึ่งไม่เกี่ยวกับเศรษฐกิจ ถ้าเวลาทำการอะบอกเลยลานจอดเนี่ยไม่มีที่จอด อันนี้เป็นเรื่องปกติ เรามาทำอะไรก่อนห้างเปิด วันนี้จะให้ดูว่าถ้าก่อนห้างเปิด เราอยากจะเอาของเข้าต้องทำอะไรบ้าง กระบวนการเยอะแยะมากมายครับ Comsys Solar จะมาเปิดบูธจะมาตั้งร้าน จะมาโชว์ของจริงในเรื่องโซล่าให้กับทุกคนในย่านบางนาครับ เราตั้งอยู่ในเมกะบางนาเลย iRobot ร้าน iRobot และร้าน ไอ คิว Air เข้ามาสอบถามเข้ามาดูตัวจริงได้ มีอะไรยังไง เข้ามาที่นี่ได้เลยครับเมกะบางนาครับก็ถ้าจะมาก่อนห้างเปิด ก็ต้องมาแลกบัตรก่อนครับ ต้องมาแลกที่นี่ ทีนี้ครับ ก็การจะเข้าห้างตอนห้างยังไม่เปิด มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ ถ้าอันนี้ต้องทำเอกสารไว้ล่วงหน้า แล้วก็ต้อง เอาไปขนไปรับ เนี่ยครับ ก็คือความปลอดภัยถ้าจะเอาเข้าห้างเนี่ย คือก็ต้องถ่ายให้เรียบร้อย ยิ้มด้วยดิ <laughs> เออ อ่ะ พี่ถ่ายด้วยเหมือนกัน <laughs> ว่าอันนี้คือจุดโหลดสามนะครับ ได้ครับ ไปบูธ iRobot ครับ ไอ คิว Air โอเคมาแล้ว บาย จุดโหลดสาม ออกข้างไหนวะ ออกข้างนี้ ได้ไหมหรือต้องเปิด ระวังนะเขากำลังทำความสะอาด ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว ห้างก่อนห้างเปิด นี่ออกมาถึงเลยครับ เดี๋ยว Comsys Solar เราจะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาตรง ไอ คิว Air ติดกับซูชิเดนติดกับอาโอโตยะ หรือถ้าใครไม่คุ้นก็ เอส แอนด์ พี ก็ได้ครับ นี่นะ ตรงข้ามวีรสุ